We've conquered all of
ฮัลโหลโอเคสวัสดีครับ Reaction Brentford พบลิเวอร์พูลนะครับ เตะที่บ้านเบรนท์ฟอร์ดนะพรีเมียร์ลีกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเก็บ 3 แต้มได้ไหม โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ ฝากกดติดตามด้วย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทุกท่านขอนำท่านผู้ชมชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษคู่เบรนท์ฟอร์ดที่
เล่นพรีเมียร์ลีกเป็นฤดูกาลที่
โอเคลิเวอร์เราเคลียร์ก่อนนะครับจากขวาไปซ้ายนะ
4 3 ฤดูกาลก่อนหน้านี้นี่ มีชนะลิเวอร์พูลเกมเดียวครับเป็น นะครับ
โอเคเกมเริ่มแล้วครับ
เกมเริ่มเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลจะหาเป็นโบโม
น้ำหนักมันดีนะ
ดวลกับซิมิคาสครับ มีโรสเลฟมาแล้วให้โรสเลฟเปิดมาเรียกเอาสอง
เฮ้ยโอ้ย เกือบโดน
สองคน
เชี่ย
ว่าทางวิซ่าทางดัมสกัดครับโอ้โห
แม่งทะลุไป2คนเลย
อ้าวแล้วบอลยังไม่ออกมาด้วยนะครับ
โอ้ยยังไม่ออกอีก
โอ้โหเกือบโดนเหมือนกันลิเวอร์พูล
แมนเชสเตอร์จังหวะเดียวกับกาเป็นแบกได้ช่องสัตว์ลูกนี้
โอ้ย
ติดเซฟของ
เฮ้ยมันปัดได้
เคนครับเตะมุม
แต่ยิงได้ลุ้นเลยนะครับปั่นจากหน้าหัวกระโหลกครับรันกราเฟนแบก
คืนสโบสไลน์ครับ ทำท่าจะซัดไกลเลยครับ
ยิง โอ้ย
สามเหลี่ยมโอ้โห ยัง 0-0
โอกาสเริ่มเยอะกว่าใครเพื่อนครับ
โอ้ยเสียดายว่ะ
ชนกรอบประตูไปครับลูกนี้
โอ้โหชนเสาเกือบสามเหลี่ยมนะ
ไม่มีใครเข้าขวางเลยนะครับได้วางเท้า
อุ้ยหน้าเบาตีนมามึงหน่อยวะ
สูงไม่นิดเดียวอะ
โอ้ สัตว์เบียนเข้า
ล่าสุดเมื่อเดือนก่อนก็
มันงั้นสวยมึง
เปลี่ยนแกนไปหาโซบอสไลน์ดีบุกจะตั้งเกม
เฮ้ยดี
โซบอสไลน์ไหลต่อ
สวย
กับดิอาส
เฮ้ยว่างแล้วน่ะ
ลาแทงมา
เฮ้ย
กัก
เฮ้ย
โอ้มันโจม
โอ้ยอะไรอ่ะ
ไม่ได้ครับโอ้มันจะติดขาของเฟกเคนโอ้โหยัง 0-0
โล่งเลยนะครับการโปที่เติมมาครับแล้วซาร่า
ไอ้เหี้ยกักโบมึงยิงหรือมึงอะไรวะน่ะ
ไหลมาให้แบบพอดีเป๊ะครับไม่ได้เล่นจนจบนะครับ
โอ้ยดาวินมาแล้วเว้ยเอามาช่วยทีมหน่อยดาวิน
ที่แล้วติดโทษแบนนะครับ
ต้องพึ่งมึงไรหนู
ดาวิน
เอเลียตคืนช่องนี้เอา
เฮ้ยดี
ตวัดเปลี่ยนทาง
โอ้ยติดโอ้ย
ให้ใหม่เปิดยิง
อ้า
เยสลิเวอร์พูลขึ้นนำเลยครับ 1-0
ใครวะ
โอ้ถอดเสื้อ
ไอ้เหี้ยดาวิน
ดาวิน โอ้โหเป็น super sub ครับ
เอาดิ นาที 90 นะครับดาวินลูกรักของเรานะครับ
เข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วด้วยครับ
ยิงได้นาทีโอ้ยอะไรเนี่ย
เป็นเวลาที่คนอื่นๆเขากลับมาครับดาวิน
เอ้ย
ต้านอยู่90นาทีเต็มมาได้นะครับเบรนท์ฟอร์ด
เอ้ ยมันจะได้มั่นใจหน่อยนะ
จังหวะเอเลียที่ดึงจังหวะรอให้เนี่ย
โอ้90 นาทีแล้วว่ะคิดว่าเสมออ่ะ
หาช่องพอดีนะครับ ไม่ได้เร่งจ่ายจังหวะแรกทำให้จังหวะลงตัวพอดี
ไอ้ ดาวิน
โอ้โหแล้วเนี่ยครับ จะมีเวลาไหนที่เขาจะลบคำสบประมาทได้ดีเท่ากับช่วงเวลานี้ครับ
เออ โอ้แล้วจังหวะเทนมันยัดไปพอดีเลยนะ
ดูเอเลียนะครับ
ให้สวยมากครับ
เนี่ยจังหวะเนี้ย
อเล็กซานเดอร์โน
มันอยู่ถูกที่อ่ะ
จ่าย ปิดจังหวะแรกครับ ลูกนี้นี่
โอ้ย คิดว่าจะได้แต้มเดียวแล้วอ่ะ
อาจจะมีความหมายไปถึงท้ายฤดูกาลเลยก็ได้
ทำเป็นเล่นไปห่า
เคียซ่า เลยนะครับ ลงพื้นสาดขึ้นหน้า
คิดว่าจะเสมออ่ะ
คุณเตอร์เก็บได้
คิดดู
เจอซาร่าฉกครับ
เฮ้ยดีดักดีเฮ้ยช่วยกัน
ฉกแล้วให้มา บอลถึงเคียซ่าข้างในมี
เฮ้ยให้ดีให้เลย
เอเลียต
ให้เลย ให้ดี
ตัวซ้ายไปที่
ให้ดีเฮ้ยยิง
เยาวินนูนเยส ศูนย์เลยครับปิดเกมนี้โอ้โห
ดาวินอีกแล้วลูกที่สอง
ดาวินนูนเยส
นาที 92 แล้วครับ
แล้วเอเลียตอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย
สองตัวสำรองนะครับ 2 ประตูในช่วงห่างกัน2 นาทีครับ แบบนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับสำหรับเบรนท์ฟอร์ดครับ
ดีมากมึงจะได้มั่นใจนะโหแต่แม่งก็กล้าแตะไอ้นั่นนะแตะขักเข้ามายิงนะ
โอ้เป็นฮีโร่ครับวันนี้ ดาวินวัดลายล้ำหน้าด้วยอีกทีนะครับเพื่อยืนยันจาก VAR ครับ
โอ้เนี่ยมันแตะโอ้โหแม่งโคตรแน่นอนเลยว่ะ
ก่อนที่ แตะหนีโรสเลฟแล้วกดไป
อุ้ยไม่ดีแล้วไม่ข้ามคานเนี่ย อุ้ยใต้คานพอดีนะน่ะอุ้ยเจ็บมือเลย เนี่ยมันแน่นอนมากเลยนะจังหวะมันแตะเนี่ย ต้องชมมานะจังหวะเนี่ย
จะเปิดบ้านเจอกับลีลครับก่อนที่สัปดาห์หน้าครับเกมลีกจะเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับอิปสวิช
โอ้วันนี้เป็นวันของแม่งเลยนูนเยส แม่งช่วยทีมเลยอะ
แล้วก็จบเกมนะครับลิเวอร์พูล
โอเค จบเกมแล้วครับลิเวอร์เราชนะไป 2-0 นะครับ
ได้ ก็ย้ำแค้นชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ด้วยสกอร์เดิมเลยครับ
ใครจะไปคิดอ่ะยิงช่วงทดอ่ะดาวินนะ 2 เม็ดเลยอ่ะ
2-0 ครับแต่วันนี้ครับ ได้ดาวินนูนเยส
มันจะได้มั่นใจหน่อยนะ
ลงมายิงคนเดียว2ประตูครับนาที 90+1 และ
ดีมากเลยอ่ะเป็นแบบ โอ้โมเมนตัมน่าจะมาที่มันหน่อยนะให้มันมั่นใจหน่อยนะ
90+3 ครับที่ ทำให้ลิเวอร์พูลครับก็
โอเคไปละทุกคน
ชนะเกมลีก
บ๊ายบายครับเก็บ3 แต้มได้นะนัดนี้ไว้เจอกันใหม่นัดหน้า
นัดแรกในปี 2025 ได้นะครับ ขึ้นไปมี 50 คะแนนครับทิ้งห่างอาร์เซนอลหลังจากเตะ 21นัดเท่ากันไปก่อน 7 คะแนน
ฝากกดติดตามด้วย นัดหน้าเจอใครเดี๋ยวค่อยว่ากันไปละบ๊ายบายคุณนายครับฝันดีครับทุกคนชาวเดอะคอปบ๊ายบาย
นี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อน